กราบถวายความเคารพ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระศรีปริยัติธาดา รองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านเจ้าคุณพระมงคลวชิระ ธาดา ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอนางรอง เจ้าอาวาสวัดกลาง ตลอดทั้งพระมหาเถรานุเถระ พระมัชฌิมนวกะทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง เจริญธรรมคณะอุบาสกอุบาสิกา เจริญพรท่านประธานในพิธีนายอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ท่านศักรินทร์คุณประโคน ตลอดทั้งหน่วยงานข้าราชการทุกหมู่เหล่า ซึ่งลำดับต่อไปจะเป็นการ อ่านชีวประวัติ ของท่านพระครูพิสิฐขันตยาภิรักษ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดขันติการาม อดีตรองเจ้าคณะตำบลเจริญสุข พระครูพิสิฐขันตยาภิรักษ์ เดิมชื่อนายประสิทธิ์กุลดิถี เป็นบุตรของคุณพ่อพระ คุณแม่เชื่อมกุลดิถี พระครูพิสิฐขันตยาภิรักษ์ เกิดเมื่อวันที่ 28 เดือนกุมภา ปีพุทธศักราช 2504 ที่บ้านประดาจะบก ตำบลเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดา 7 ท่านดังนี้ ลำดับที่ 1 นายปั่นกุลดิถี เสียชีวิตแล้ว ลำดับที่ 2 นางบุญศรีกุลดิถี ยังมีชีวิตอยู่ ลำดับที่ 3 นางปิยมาศกุลดิถี เสียชีวิตแล้ว ลำดับที่ 4 พระครูพิสิฐขันตยาภิรักษ์ ผู้มรณการ ลำดับที่ 5 นางวรรณากุลดิถี ยังมีชีวิตอยู่ ลำดับที่ 6 นายมานิตกุลดิถี ยังมีชีวิตอยู่ ลำดับที่ 7 นายเสน่ห์กุลดิถี ยังมีชีวิตอยู่ ครั้งเมื่อวัยเยาว์ พระครูพิสิฐขันตยาภิรักษ์ ได้เข้ารับการศึกษาณโรงเรียนบ้านพูนสุขประชานุกูล จนจบหลักสูตรการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งณตอนนั้นถือว่าเป็นการศึกษาชั้นสูง เมื่อจบการศึกษาแล้ว พระครูพิสิฐขันตยาภิรักษ์ครั้งวัยเยาว์ ได้ออกมาช่วยบิดามารดา ประกอบสัมมาอาชีพ เกษตรกร ใช้ชีวิตในวัยเยาว์สักระยะหนึ่ง พระครูพิสิฐจึงเกิดอาการเบื่อทางโลก จึงได้ขอเข้ากราบลาอุปสมบท พระครูพิสิฐขันตยาภิรักษ์ อุปสมบทเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2539 ณ วัดขันติการาม โดยมีพระครูอรุณคุณากร เป็นอุปชา พระอรุณมหาวีโร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระวิสิทธิ์มังคโล เป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่ออุปสมบทแล้วได้จำพรรษาอยู่ที่วัดขันติการามสักระยะหนึ่ง หลังจากนั้นพระครูพิสิฐขันตยาภิรักษ์ ได้ไปศึกษาหาความรู้ และจำพรรษาอยู่ที่ต่างจังหวัด นั่นก็คือจังหวัดอุดรธานี พระครูพิสิฐขันตยาภิรักษ์ ได้เดินทางกลับมาเยี่ยมโยมบิดามารดาที่ป่วย ในขณะนั้น วัดขันติการาม ตำแหน่งเจ้าอาวาสยังว่างอยู่ คณะสงฆ์ประชาชนชาวบ้านวัดประดาจบก จึงได้กราบนิมนต์ให้ท่านมาจำพรรษา อยู่ที่วัดขันติการาม เมื่อวันที่ 26 มิถุนา ปี พ.ศ. 2554 พระครูพิสิฐขันตยาภิรักษ์ ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดขันติการาม วันที่ 24 เดือนมิถุนา ปีพุทธศักราช 2559 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นรองเจ้าคณะตำบลเจริญสุข วันที่ 5 ธันวาคม ปี 2559 ได้รับพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศ ในพระราชทินานามพระครูพิสิฐขันตยาภิรักษ์ วันที่ 18 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2564 สอบได้ปริญญาธรรม 3 ประโยค วันที่ 14 พฤษภาคม ปี 2565 สอบได้ปริญญาธรรม 4 ประโยค พระครูพิสิฐขันตยาภิรักษ์ ได้นำญาติโยมร่วมกันสร้างศาสนสถาน ให้กับวัดขันติการาม และส่งเสริมพระสงฆ์ นักเรียนให้ได้ศึกษาธรรมในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ วาระสุดท้ายของท่านพระครูพิสิฐขันตยาภิรักษ์ เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2567 ท่านเริ่มมีอาการป่วยไม่สบาย เกิดจากการถ่ายไม่ได้ ท้องอืดบ้าง หรือบางครั้งปัสสาวะไม่ออก ลูกสงฆ์พระสงฆ์ได้พาไปพบแพทย์ แพทย์ได้ส่งตัวพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ไปที่โรงพยาบาลมหาราช คณะแพทย์หลังตรวจวินิจฉัย คณะแพทย์ให้ความเห็นว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิสิฐขันตยาภิรักษ์ ท่านได้เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก และก็บริเวณส่วนต่างๆของร่างกาย ท่านก็ได้รับการรักษาที่แพทย์ได้แนะนำมา และกลับมาพักอยู่ที่วัด ในช่วงขณะที่ท่านรู้ตัวว่าท่านป่วยอาพาธ ท่านไม่เคยทิ้งกิจของสงฆ์ ท่านไม่เคยทิ้งกิจสาธารณประโยชน์ ท่านก็ยังบูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนสถานอยู่เรื่อยมาจนวาระสุดท้ายของท่าน วันที่ 15 ถึงวันที่ 18 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2567 อาการของท่านก็ทรุดอีกครั้งหนึ่ง ท่านได้เข้ารักษาที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ คณะแพทย์ได้รักษาแบบการประคับประคอง แล้วให้นำท่านกลับมาที่บ้าน หรือที่วัด ด้วยการร้องขอของท่าน วันที่ 15 มกราคม ปีพุทธศักราช 2568 เวลาตี 5พระครูพิสิฐขันตยาภิรักษ์ ได้มรณภาพลงด้วยอาการอันสงบ ณ วัดขันติการาม บ้านประดาจะบก ตำบลเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ สิริอายุ 63 ปี 29 พรรษา